อย่าลืมกดไลค์กดดับไฟนะคะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้จะกลับแล้ว พระอาทิตย์ขึ้น สวยจังเลย ไปไหน ว่ายน้ำกัน
เย้
7:30
We are going to beach.
เข้าไปแล้วนะคะ
แล้วไปกินด้วยกัน
ไปทางนี้ไหมคะ ไปทางนี้ อ่ะ
เราไปไหว้ร้านกันนะคะ
โอเคค่ะ ไปทางไหนคะลูก อ่ะ มาลงมาทางนี้ไหม นี่สำหรับคนที่ต้องนั่งรถเข็น ให้นั่งบนเก้าอี้นี้ แล้วก็หย่อนลงมาในน้ำ ในสระว่ายน้ำก็มีเหมือนกัน เก้าอี้ ชอบไหมคะ มัมมี่ชอบนะเนี่ย
นั่นมันรสชาติ
นี่อะไรคะ
เบคอนค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
มันเป็นยังไงอะลูก
มันอร่อยมากเลยค่ะ
ให้เราดึงเลย ทิศ วัด อาเขต <laughs>
มามี่มามี่มามี่ดูสิอันนี้ไม่ใส่คอมเมอร์เลย
จริงด้วยอ่ะ เออ เพล่ารู้ได้ไงเป็น Transformer เนี่ย อ๋อ มันขึ้นไปแล้วนี่นะ นี่ไงมันขึ้นไปข้างบนแล้ว เย้
Okay, can I go down already?
Ball, I think a ball.
ดึงทิชชู่ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึงขึ้นมาไม่ใช่ไม่ใช่
เอออยาก ด้วยล่ะ
<laughs> ดึงทิชชู่มา ไปเช็ดที่มือจับอะลูก ทุกอันเลย เช็ดที่มือจับทุกอันเลย <laughs> มามีเตะเข้าประตูตัวเอง
<laughs>
ทำอะไรคะ
กินฮันนี่ค่ะ
Some of the commercial is a little bit scary. Okay. <laughs>
ยิ้มหวาน
ตอนนี้เราขึ้น อันนี้เป็นเพชรวิงวิงค่ะ
หนึ่งสองสามกระโดด
เย้
<laughs> ยืนสามคน
บ๊ายบาย
Chocolate fondant.
พี่เป้ไปดูดิช็อกเกอร์
Then you take the thing.
Daddy go, Daddy.
I mean, after you made it, we'll take a photo selfie time. Okay. So now I need to do this part. This
No, no. No.
โอเคหลับเลย อ่ะหลับตาทุกคนหลับตา
เคล่าเคล่าอยาก
เดี๋ยวนะคะ <laughs> ประตูเปิดอยู่ ประตูเปิดแล้ว
Going up.
This one, thank you.
ไม่ได้รักกินหมู Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to mommy. Happy birthday to you. 祝你大有快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。
Blow the kiss and blow to mommy.
Thank you ขอบคุณค่ะ
กินได้ยัง แล้วมันก็หวานมากเลย แล้วฉันก็ชอบชอบมากเลยว่า บางวันฉันก็กินบางวันฉันก็ไม่กิน เพราะวันนี้ Happy birthday mommy ของฉันค่ะ ถ่ายรูป เขาลอยแล้ว หมา เป็นหมาล่ะ
I think it's cold.